ตลาดในพื้นที่ชุมชนต่างๆเนี่ยมันจะมีผลดีที่แตกต่างกันไปนะครับ จากการที่ให้ทดลองจัดหมู่บ้านละครั้งละ ทุกคนได้มีประสบการณ์ร่วมกันละนะครับ การที่คนในชุมชนมีประสบการณ์ร่วมในการจัดงานตลาดหรือว่างานวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นพลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมไปพร้อมกันด้วย สิ่งที่ทำให้ประชาคมเหนียวแน่นก็คือเรื่องของความถี่หรือว่าความต่อเนื่องครับในการจัดงานวัฒนธรรมครับ ซึ่ง ครั้งที่ แปดสิบเก้า แล้วนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าเขารู้หน้าที่กันในแต่ละหมู่บ้านนะครับ ทำให้การจัดงานปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องที่จะเหนื่อยเยอะเลยนะครับ ก็คือทุกคนต่างรู้หน้าที่ละว่าตัวเองจะอยู่ตรงไหนของตลาดครับ ผลประกอบการนะครับ จากการที่นักวิจัยได้ลงเก็บข้อมูลครับทำให้เราเห็นว่าการจัดตลาดวัฒนธรรมครั้งหนึ่งเนี่ยครับจำนวนร้านค้านะครับประมาณ หกสิบ กว่าร้านค้านะครับผมยอดขายที่รวมกันในแต่ละครั้งนี่ก็คือถ้าช่วงไหนที่ขายดีที่สุดครับก็คือประมาณเกือบ สองแสน ครับผมอย่างต่ำนะครับก็คือประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ
ตลาดของเราที่ขึ้นปัจจุบันนี้อย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ว่าเราได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากมหาวิทยาลัยพะเยา ตลอดถึงสำนักวัฒนธรรม ที่เข้ามาช่วยแล้วก็พาณิชย์จังหวัด ทุกหน่วยงานเข้ามาช่วยแล้วก็ให้เราส่งเสริมให้พวกเรานั้นเกิดขึ้นแล้วก็มั่นคงอยู่ได้ถึงแม้ว่า ตลาดของเรานั้นจะไม่มี งบประมาณหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถอยู่ได้แล้วก็จัดขึ้นได้แต่ จุดสำคัญนั้นคณะกรรมการมีจิตอาสาที่จะต้องพัฒนาตลาดของเรานั้นให้ชุมชนอยู่ดีกินดีมีความสุข